แล้วก็นี่ครับน่าง่ายมากที่สุดเลย แต่นี่มันโดนฝนเข้าไปมันก็เลยใบลูกเป็นลาลา นะครับ ไอตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาคุยกันอีกแล้วนะครับ ก็ยังไม่พ้นเรื่องมะเดื่อฝรั่งนะครับ ก็มีมือใหม่ๆหลายท่านนะครับถามเข้ามาว่า อยากจะเริ่มปลูกมะเดื่อฝรั่งจะปลูกพันธุ์อะไรดี พันธุ์ไหนดีนอ ก็คำถามยอดฮิตนะครับถามประจำ หลายคนจะถามอย่างนี้นะครับ คือตอนถามก็ถามอย่างนี้นะครับพันธุ์ไหนดีนอ มือใหม่อยากจะปลูกพันธุ์ไหนดีนอ แต่พอเห็น มีลงขาย พันธุ์เทพๆสวยๆนะครับด่างๆลายๆก็แล้วแต่ หรือไส้เยิ้มๆเนื้อฉ่ำๆแบบแยมๆนะครับ ก็ มือสั่นครับอดไม่ได้ เอฟ อย่างเดียวเลย ทีนี้เป็นไงครับพอ เอฟ ไป ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้ เอฟ เป็นต้นนะครับเขาก็ กิ่งตอน ทีนี้กิ่งตอนไอ้เทพๆเนี่ย ธรรมดารากมันก็ยากหน่อยนะ มันก็เอาไปเลี้ยงไม่ค่อยรอดอนุบาลแล้วไม่รอด เน่าบ้าง เบี้ยง ไม่โตบ้างนะครับ ก็เกิดปัญหาถามมาอีก ก็วันนี้ก็เลย จะขออนุญาตแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกมะเดื่อฝรั่งจริงๆนะ ว่า ควรทำยังไงเริ่มยังไงดีนะครับควรเริ่มจากพันธุ์แบบไหนดีนะครับเอาเดี๋ยวเราไปคุยกัน ก็ขอแนะนำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ ไม่ต้องคิดมากเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง เรายังไม่ค่อยเข้าใจความชำนาญก็ยังไม่มีนะครับเพราะเริ่มใหม่ๆเพราะไอ้มะเดื่อฝรั่งเนี่ย บอกตรงๆนะครับผมปลูกมาปีที่สามแล้วสามปีเนี่ย ก็ยังไม่ ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็ยังมีตายเป็นประจำนะครับ อนุบาลตายบ้างเลี้ยงเลี้ยงอยู่ตายดื้อๆบ้างนะครับ มันไม่มีโอกาส ไม่ใช่มีโอกาสหมายว่าไม่มีครับที่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ยังมีตายอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดจะปลูกจริงๆนะครับ แนะนำว่าเอาพื้นๆก่อนพันธุ์พื้นๆก่อนเลย เอาให้คล่องก่อน แล้วต่อไปจะ พัฒนาเป็นพันธุ์เทพๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พันธุ์ง่ายๆเลยที่แนะนำทุกครั้งเวลาใครถามผมเนี่ยก็คือในอิลักกี้นะครับ อิลักกี้เนี่ย ปลูกง่ายที่สุดแล้วครับ ลูกก็ดกนะครับอันนี้อยู่ใน กระถาง ลงดินก็ได้ครับเดี๋ยวไปดูลงดิน นี่ลงดินไว้เห็นไหมครับ ลงดินไว้ในล้อเนี่ย ลูกกระดกเห็นลูกไหมครับ ลูกดกใช้ได้ ปลูกยังไงก็ออกลูกนะครับได้กินแน่นอนเนี่ย นี่ก็ลงกระถางไว้ให้ลงดินไว้นะครับ มาดูซิ อันนี้มันสุกแล้วผมห่อไว้ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว เนี่ยเห็นนะครับ อันนี้ลูกกลางๆนะบางครั้งก็ใหญ่กว่านี้ คือมันก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ นะครับสามารถที่จะ ปลูกได้ง่ายแล้วก็ได้ลูกแน่ได้กินแน่นะครับอันนี้ นอกจากได้กินลูกแล้วนะครับหวานอร่อย ไม่กลัวฝนนะครับและยังใช้ทำตอได้อีก เนี่ยดูฝนใบถึงจะเป็นสนิมบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับพันหนึ่งละลักกี้ พันที่สองนี่ครับ นี่ผมก็ลงดินไว้ไม่ได้ห่อนกกินหมดแล้วเดี๋ยวตะคั่ว อันนี้ก็หมดแล้วไปแล้วเหมือนกัน นี่พันหนึ่งครับ ลงดินไว้ใบใหญ่พอๆกันอันนี้ออสเตรเลีย นะครับลงดิน อันนี้ก็ง่ายครับขึ้นง่าย เนี่ย ผมก็เคยแนะนำไปหลายรอบแล้วครับว่า ถ้ามือใหม่อยากปลูกเนี่ยนะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเลือกอะไรมาก เอาสองพันนี้ก่อนเนี่ย ออสเตรเลียกับอิลักกี้นะอันนี้ออสเตรเลียนะครับ รับรองได้กินแน่นอนแล้วก็รอดง่ายด้วย นะครับ ไอ้สองพันเนี่ยค่อนข้างจะชัวร์ ไม่ว่าจะซื้อกิ่งตอนหรือว่าจะซื้อที่เป็นต้นมานะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์สุดเลยผมแนะนำให้ซื้อเป็นต้นไป ราคาก็ไม่สูงนะครับและได้กินแน่ พันพื้นสองพันนี้ก่อน ครับนอกจากสองพันพื้นเมื่อกี้แล้วนะครับ อีกพวกหนึ่งพวกตระกูลบีครับ เนี่ยออกลูกง่ายนี่ในกระถาง อันนี้อะไรสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วผมเอามาตั้งไว้ เนี่ยออกลูกและลูกใหญ่มาก จึงอยู่มันถ้า โดนฝนอาจจะไม่ค่อยรสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่หน้าแล้งนี่หวานใช้ได้เลยครับงอมๆถือว่าอร่อยมากและลูกใหญ่มากนะครับลูกเป็นขีด พวกตระกูลบีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบาวตุรกี แบ็กแจ็คแบ็กเจนัว มาซุยดอลฟิน บี ห้า บี ที เอ็ม พวกนี้นะครับ ปลูกไปเลยครับพวกนี้ จะปลูกทั้งหมด ทุกสายพันธุ์หรือว่าจะเลือกเอาอันใดหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่า ทั้งหมดก็มาจากที่เดียวกันคือบาวตุรกีนะครับ พอมันมีการ ปรับปรุงพันธุ์ไปมันก็เลย รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต่างกันนิดนึง แต่โดยรูปทรงใบ เนื้อไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันหนึ่งที่มือใหม่แนะนำเลยครับสำหรับมือใหม่น่าปลูก เพราะว่าอะไร มันปลูกง่ายออกลูกง่ายนะครับอันนี้เห็นไหมลูกเต็มเลยแล้วลูกใหญ่สะใจมาก ปลูกไว้ในกระถางสิบห้านิ้วอันนี้ นะครับมันก็ปลูกง่าย แล้วก็นี่อีกตัวครับลองดุก นี่ลองดุก นะครับ อันนี้ไม่มี ตอนไปหมดต้องอยู่กลางแจ้งก็เดี๋ยวไปเลี้ยงหน้าแล้งนะครับเนี่ยนะครับ นี่ก็ปลูกง่ายทนลูกใหญ่ หวานอร่อยนะครับ นี่ก็น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะครับ ลองลุก หรือมีดอกที่ คล้ายกันอีกอย่างบารอนนี่นะครับนี่ก็น่าปลูก แล้วก็นี่ครับน่าง่ายมากที่สุดเลย แต่นี่มันโดนฝนเข้าไปมันก็เลยใบลูกเป็นลาลา นะครับ ไอตัวนี้ฝนตกก็ออกเนี่ย ใบยาดี้นะครับหรือกินจอแดนอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาปลูกไว้กลางแจ้งหน้าบ้านเลย แต่ถ้าเป็นหน้าหน้า ฤดูแล้งจะหวานอร่อยมากเลยเขียวไส้แดงนะครับ ค่อนข้าง กลางถึงใหญ่อร่อยครับหวานมาก อันนี้ก็น่าปลูกปลูกง่ายครับพวกนี้ นะครับอันนี้ปลูกแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ออกลูกง่ายด้วยแล้วก็นี่ปีเตอร์ฮันนี่นี่ก็ง่ายครับออกลูกง่ายหวานมาก ถึงลูกจะไม่ค่อยใหญ่ขนาดกลางๆแต่ว่าใช้ได้ครับอร่อย หวานอร่อยปลูกง่าย เนี่ยลูกดกมากนะครับออก อันนี้ บาเยนฟีดไวโอเลต้านะครับปลูกได้เหมือนกันใช้ได้ปลูกก็ง่ายออกลูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมานี่อันหนึ่งสายดำก็ชอบ แบ็กอิสราเอลครับ ตัวนี้ผมเพิ่งตอนออกไปจะให้มันแตกใหม่ อันนี้ก็ปลูกง่ายครับไม่ ไม่ค่อยกลัวฝน นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย ง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับมือใหม่แนะนำปลูกพวกนี้ก่อนนะครับ ให้คล่องก่อนแล้วค่อยไปว่ากันใหม่ หลายท่านก็เห็น สวยๆลูกลายๆนะครับพวก บี เอ็น อาร์ เอ็ม อาร์ เฮ้ยตระกูลลิบาด้าทั้งหลายแหล่เนี่ยเห็นลูกสวยๆนะครับ ก็อยากจะเอฟอยากจะได้ไปไปปลูกมันก็โตบ้างไม่โตบ้างก็ มันก็เลยทำให้อาจจะท้อไปบ้างนะครับจริงอยู่ครับมันของดีมีอร่อย นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับได้กินยากหน่อย แล้วก็อีกประเภทนึงพวกที่หายากๆชื่อแปลกๆนะครับผมว่ามือใหม่ควรผ่านไปก่อนยังไม่คล่องไปปลูกเพราะว่าบางพันธุ์เนี่ยมันยังไม่ออกลูกเลย อย่างผมปลูกมาตั้งนาน มีหลายพันธุ์ที่ไม่ได้ชิมลูกไม่เห็นลูกเลยอย่างอะไร แมเลซ่าอะไรสักอย่างนี่แหละมะเดื่อสเปน ชื่อยาวมาก ปลูกมาปีกว่าแล้วยังไม่เคยเห็นออกลูกเลย นะครับ แม้แต่ราสเบอร์รี่ลาเต้เนี่ย ของผมปีกว่าแล้วผมก็ยังไม่เห็นลูกนะครับ ก็ไอ้ประเภทพวกออกยากๆพวกเนี้ยผ่านไปก่อน รอให้ชำนาญก่อนนะครับ ปลูกไว้สักพักหนึ่งก่อนให้คล่องก่อน มันจะได้ไม่เสียเวลามาดูแลพวกนี้เพราะว่า มันไม่ได้ผลมันยังไม่เห็นผลมันก็ทำให้ท้อหน่อยเอาที่เห็นง่ายๆก่อนเลยอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใครเขาจะเอาพันเทพมาปล่อยเขาโฆษณาเนื้อสวยไส้แดง ลูกสวยอะไรก็แล้วแต่ก็กั้นใจไว้ก่อนนะครับผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจมัน เอาพวกพื้นๆก่อนอย่างผมบอกมานี่แหละที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ เอาสักสิบสายพันธุ์ก็พอแล้วนะครับพวกนี้ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เขามีมาจำหน่ายทุกวันนะครับ มีมาเรื่อยๆเพราะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เอาที่เราแน่ใจก่อนว่าปลูกแล้วรอด พอเริ่ม ได้ที่หมายว่าเริ่มรู้เรื่องดีแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ นี่งามมากเลยอันนี้บัวจะสอดนออันนี้ก็เล่นยากเหมือนกันครับ ถ้าไม่สมบูรณ์จริงก็ไม่ได้กินลูกครับไอ้ตัวนี้ แต่ว่าอร่อยครับ หวาน หวานติดเบอร์รี่แยมๆอร่อยมาก มะเดื่อฝรั่งเศสบัวจะสอดนอ กำลังงาม นี่ก็เหมือนกันครับต้นนี้ก็ มือใหม่ควรผ่านไปก่อนพวกนี้ เอาที่มันง่ายๆก่อนนะครับมือใหม่ ไม่ต้องไปกังวลว่าจะตามไม่ทันเพื่อน ช้าๆได้พาเล่มงามครับ ตามไปที่หลังชัวร์ ดีกว่าไปตามเขาลุดลุดลุด วิ่งตามพวดพวดไปแล้วก็ ลูกก็ไม่ได้กินเลี้ยงก็เลี้ยงยากเป็นภาระอีกนะครับ หลายเรื่องเลย เอาชัวร์ๆดีกว่า อันนี้ก็ได้ครับเนี่ยไว้อิสราเอลเห็นไหมงามมากแต่ว่าข้อเสียมันคือถ้า โดนน้ำมากมันจะแตกครับไม่ถึงมากหน้าฝนเนี่ยไม่ได้กินอ่ะ กินยาก หวานอร่อยจริงลูกใหญ่แต่ว่ามันกินยากนะเพราะว่าถ้าโดนฝนปุ๊บจะแตก แตกหมดแตกอ้าเป็นดอกไม้เลย ผมก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่อ่ะ มีอยู่หลายต้นกันแต่ว่าไม่ได้กินหน้านี้นะครับรอนู่นน่ะ หมดฝนไปก่อน ครับอันนี้ก็น่าปลูก ออกลูกง่าย โตง่ายเหมือนกันข้อเสียมีอย่างเดียวคือโดนฝน แล้วแตกหมดนั่นแหละ นอกนั้นก็ ผ่านไปก่อนนะครับ ก็ คำแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับถ้าใครเชี่ยวชาญแล้วก็ผ่านไปไม่เป็นไร เอามือใหม่ก็ เพื่อป้องกันปัญหาของตัวเองนะครับเพื่อกัน ความเสียหาย ความรู้สึกนะก็เอาอย่างที่ผมว่านี่แหละ นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับหลายคนคิดมาก กลัวมันไม่ดีไม่อร่อยไม่สวย แต่ว่า ลืมคิดไปว่า อยากได้ของดีของของสวยของอร่อยแล้วแต่มันปลูกยาก มันอาจไม่รอดอาจจะไม่ทันได้เห็นลูกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยหลายสายพันธุ์ที่มันยังไม่เห็นลูกเลยไอ้พวกพันธุ์ยากๆเนี่ย พันธุ์แปลกๆ ไม่ค่อยจะเจอลูก บางพันธุ์ไม่ออกลูกเลย ให้ผมบอกไปแล้วปลูกมานานไม่ได้สักลูก แต่ว่าเรามีพันธุ์อื่นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นก็เริ่มจากพันธุ์ง่ายๆเนี่ยไปก่อน พอเริ่มเชี่ยวชาญมีลูก ได้ชิมเยอะๆแล้วก็ยกระดับไปไม่สายนะครับ มะเดื่อฝรั่งเข้ามาเมืองไทยตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมเนี่ยปีสองศูนย์สองสี่ สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ มันก็ยังไม่เท่าไหร่ไปไม่ไกลเท่าไหร่มีคนปลูกกันไม่เท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องรีบ ถ้ารีบอาจจะเสียหายหนัก เหมือนผมเนี่ยเคยบอกหลาย ได้เอเคยแนะนำ หลายรอบแล้ว คือผมซื้อมาทีแรก มีเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์ ช่วงปีแรกก็ลุย เห็นเขาว่าสวยว่าดีเอาหมดนะครับเสร็จแล้วเป็นไง ไม่รอด เข้าปีที่สองปีที่สามเริ่มหายหายเหลือห้าสิบตอนนี้ บางลูกอย่างที่บอกเราไม่ได้กินลูกเลยไม่เคยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะตามเพื่อนไม่ทันเอาเท่าที่ ง่ายๆก่อนที่ผมแนะนำไปเนี่ยได้กินก่อนนะครับ พอเชี่ยวชาญแล้วค่อยว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีคำแนะนำเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ